วาระหนึ่งก็คือแก๊ง call center หรือกลุ่มก้อนเรื่องบัญชีม้าซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากของสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นกรณีการอภิปรายของคุณรัชรกศนอกซึ่งอภิปรายทั้งรัฐบาลดีอทั้งกรตว่าเงินบัญชีม้ามันผ่านเข้าไปสู่ระบบเขาเรียกอะไรนะคริปโตเคเรนซี่เห็นชดช้อยไม่เห็นทําอะไรเลยนอกเหนือจากนั้นก็ได้เห็นคุณวิโรจน์ธนาด,ดีสอนไม่ได้อภิปรายในสภา แต่มาโพสดูเดือดไม่ค่อยเคยเห็นเพราะพักประชาชนก็ถูกจับตาดูว่าแนวคิดค่อนไปท,ทางแบงค์ชาติปรากฏเมื่อวานนี้คุณวิโรธฟาดแรงผู้ว่าแบงค์ชาติใช่ค่ะเ,เริ่มจากทวิตนะคะต่อแรกทวิตสั้นก่อน นายเศรษฐพุทธผู้ว่าทอปทอถ้าเห็นแก่ชีวิตของประชาชนที่ต้องเผชิญหน้ากับแก๊งคอเซนเตอร์จนหลายชีวิตต้องฆ่าตัวตายอทอปทอต้องเร่งออกมาตร,ราการหน่วงเงินในยอดโอนสูงสูงเพราะเหยื่อจำนวนมากจะรู้ตัวทันทีหลังจากที่ถูกหลอกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคนวิโรธมาอธิบายขยายความละเอียดว่าถ้าจะปกป้องประชาชนจากระบบการฉันมากเงินไม่ได้ก็คือระบบการโอนเงินแล้วปล่อยให้คนไทยตายจากแก๊งคอเซนเตอร์นับศพไม่ท้วน ว่าแบงค์ชาติเศรษฐพุทธธทัชเนตรพุทธควรพิจารณาตัวเองได้แล้วแล้วก็ไล่เรียงนะครับที่ผ่านมาคนอาจจะไม่ได้จับจ้องเท่าไหร่ไปมองเฉพาะตำรวจกับดีอแต่จริงๆแล้วหน่วยงานที่เป็นหัวใจสําคัญแล้วทําเหมือนกับหูทวนล,ลมอ่ะก็คือแบงค์ชาติน<อ>นที่นอนคดไม่รู้นอนอะไรเนี่ยนอนโ<อ>ค้งไม่เห็นใครเสนออะไรก็หูทวนล,ลมต้วมเตี้ยมศึกษานั่นศึกษานี่ อ้างเรื่องอะไรเนี่ย Financial literacy ค่ะโทษปัญหาที่พี่ไปที่ประชาชนนั่นก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ผู้ว่าการชื่อว่าเศรษธพุทธสุดทิวาธนารพุทธและระบุว่าแบงก์ชาติผู้ว่าเนี่ยยังนั่งเป็นประธานเสาสําคัญก็คือคณะกรรมการระบบการชรําระเงินไอคอร์เซ e นเตอผู้ว่าทอปทอน่าจะรู้ว่าความเสียหายมันมากขนาดไหนแต่ผู้ว่าอาจจะไม่รู้เลยว่า ไม่ใช่เงินที่สูญเสียไปเท่านั้นแต่ประชาชนไทยกี่รายแล้วที่ฆ่าตัวตายหลังถูกแก๊งคอเซนเตอร์หลอกเงินจนสิ้นเนื้อประดาตัวเราะแก๊งคอเซนเตอร์ใช้ระบบการชำระเงินของธนาคารพาณิชย์เป็นเครื่องมือในการหลอกเงินประชาชนในฐานะของความเป็นผู้ว่าทอปอทอที่กำกับทั้งสถาบันการเงินและระบบการชำระเงินจะไม่ทำอะไรให้ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้เลยเหรอกครับคุณวิโรจ์ยังอ้างคำพิพากษาสารดีกาซึ่งขณะนเนี่ยเป็นคดีบัตรเครดิต แต่เทียบเคียงได้ว่าแบงค์ต้องไปสวนร,รับผิดชอบในค่าเสียหายชดเชยแบงค์พาณิชต์ต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับเหยื่อไม่ใช่ลอยแพให้เหยื่อรับกรรมคนเดียวแล้วกระระบุว่าแบงค์ชาติมีหน้าที่กํากับดูแลธนาคารพาณิชย์ซึ่งคนฝากเงินเขาหวังว่าจะปกป้องเงินของเขาเขาไม่ได้หวังดอกเบี้ยแล้วนี่คือวัตถุประสงค์สำคัญ หวังว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเฉรษฐพุทธจะไม่เกรงใจในายธนาคารต้องกล้าออกประกาศที่กำหนดความรับผิดชอบของธนาคารพาณิชย์ในกรณีที่เงินในบัญชีลูกค้าถูกแก๊งคอเซ็นเตอร์หลอกดูดเอาไปแล้วก็บอกว่าตราบใดที่แบงค์พาณิชย์ไม่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายอะไรเลยธนาคารก็จะไม่มีความกระตือรือร้อนในการพัฒนาความมั่นคงปลอดภัยของระบบโมบายแบงกิ้งของตัวเองคุณวิโรธยังบอกต่อไปว่ามาตรการที่ทำได้ทันทีก็คือระบบหน่วงการโอนเงินจำนวนเยอะ Payment สำหรับการโอนยอดมูลค่าสูงคืออาจจะตั้งให้หน่วงเวลาสัก5-20นาทีตามมูลค่าของยอดโอนเพราะเหยื่อจำนวนมากมักจะรู้ตัวแทบทันทีหลังกดโอนเงินถ้าหน่วงระยะเวลาหนึง่งจะช่วยเหลือเหยื่อได้เป็นจำนวนมากไม่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวและระยะเวลา5-20นาทีก็ไม่ได้เป็นระยะเวลาที่ส่งผลต่อการทำธุรกรรมการค้าการขายมากนะัก และที่ฟาดหนักมากก็คือผมเชื่อว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเชร้อพรุทธก็ต้องเคยรับสายแก๊ง call center พ่อแม่และคนในครอบครัวของท่านก็ต้องเคยรับสายแก๊ง call center ไม่ต่างจากประชาชนคนอื่นเพียงแค่ว่าท่านอาจจะไม่ห่วงพ่อแม่และคนรอบตัวของท่านมากนักเนื่องจากท่านมี financial literacy ในระดับสูงจนสามารถปกป้องคนในครอบครัวท่านได้แต่ในฐานะความเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ ท่านไม่ได้มีหน้าที่แค่ปกป้องญาติหรือคนในครอบครัวของท่านท่านมีหน้าที่จะต้องปกป้องเงินในบัญชีธนาคารของคนไทยทั้งประเทศให้รอดพ้นจากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถ้าท่านยังไม่ทำยึกยักที่จะทำอ้างโน่นอ้างนี่เพื่อซื้อเวลาที่จะทำหรือใส่เกียร์ว,ว่างไปเรื่อยๆจนถึงวันที่30กันยายนซึ่งเป็นวันที่ท่านพ้นจากวาระการเป็นผู้ว่าทปทแล้วก็ปล่อยให้คนไทยต้องสิ้นเนื้อประดาตัวหมดอะไรตายยากกับชีวิตครอบครัวสูญสิ้นแตกร้าวหลายคนคาด ตัวตายศพแล้วศพเล่าผมอยากให้ท่านผู้ว่าทปทส่องกระจกแล้วถามตัวท่านเองว่าคนแบบนี้ยังสมควรเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่หรือไม่แล้วเมื่อตายไปจะกล้าไปมองหน้าอาจารย์ป่วยหรือเปล่าจะกล้าไปอธิบายกับทุกดวงวิญ,ญญาณที่ต้องจบชีวิตจากการถูกแก๊งคอเซนเตอร์หลอกยังไง <Okay. S 1> หวังว่าท่านผู้ว่าทปทจะรับข้อเสนอแนะของผมไว้พิจารณา